สวัสดีครับ พวกเราวงอีเกียครับ วงร็อกอีสานน้องใหม่นะฮะจากสังกัดอนุร็อกมิวสิกครับ
สวัสดีครับบุ๊ทอีเกียครับมือกีตาร์ครับ
ครับผมการอีเกียนะครับเล่นเบสนะครับผม
ผมเอสนะครับร้องนำนะครับ
สวัสดีครับจอปออีเกียครับมือกลองครับ
สวัสดีครับคอฟฟี่เล่นกีตาร์ครับ
อ่าพวกเราเล่นดนตรีด้วยกันอยู่แล้วนะครับผมประมาณเล่นด้วยกันมาเป็นเพื่อนกันมาก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีแล้วนะครับผมนะจนถึงทุกวันนี้ก็ได้มาเปลี่ยนสไตล์เพลงอ่าแนวเพลงก็เลยก็เลยมีมีการจริง ๆ มีการเปลี่ยนสมาชิกด้วยนะครับก็เลยคิดว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ แล้วมีเพื่อนใหม่แล้ว เราก็อยากจะเปลี่ยนชื่อวงใหม่เปลี่ยนแนวเพลงใหม่เป็นชื่อวงว่าอีเกียครับผม
อย่างก่อนหน้านี้คือชื่อวงว่า
ชื่อวงว่า Freshen ครับอีเกียมันมันมันน่าจะเหมาะกับพวกเราคำว่าอีเกียนี่ในภาษาอีสาน
มาจากอะไร อ่า
แปลว่าค้างคาวครับผมมันก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเรานะครับ
ค้างคาว
ก็คือทำงานกลางคืนกันกลางคืนก็ออกทำงานกลางวันก็
นอน
นอน
<laughs> อย่างโลโก้ของวงอีเกียก็เป็นรูปค้างคาวด้วย
<laughs> ครับผม ค้างคาวใช่ครับ แล้วก็แล้วก็ในในในโปสเตอร์ก็พวกเราก็จะกลับหัวเป็นเป็นวิธีการนอนของอีเกียของค้างคาวนั่นเองครับ
อ่า อ๋อ <laughs> ใครเป็นคนคิดโลโก้ต่างๆนี้ครับ
ใช่พี่ อ่าโลโก้นี้ได้พี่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 ๆทีมงานช่วยนะครับ แล้วก็ได้พี่เป้อนุล็อกนะครับ ช่วยคิดด้วยครับผม
อย่างการรวบรวมตัวกันนี้คือต้องทาบทามกันนานแค่ไหนครับถึงจะมารวมเป็นห้าคนได้
อ่าผมเมื่อก่อนเราอยู่กันคนละวงอยู่แล้วนะครับ ตอนเป็นเฟรชเชนนะครับผมวุฒิกับจอปอนะฮะแล้วก็มีมือเบสคนเดิมด้วยนะครับผมอ่ามีมีมีรุ่นพี่ที่รู้จักนะฮะเขาอยากจะทำวงดนตรีวงหนึ่งขึ้นมา
อ่า
เขาก็เลยไปไปเชิญชวนแต่ละคนแต่ละวงมา แล้วก็มารวมกันเป็นเฟรชเชนอยู่พักใหญ่ๆนะครับ จนได้ทำเพลงเมื่อก่อนทำเป็นเพลงสไตล์ป๊อปร็อก
อืม
นะครับอยู่ประมาณอยู่ที่ค่ายอยู่ประมาณ หก ปี หก ปีได้นะครับผมนะแล้วทีเนี้ยก็ได้หยุดการทำงานเพลงไป แล้วก็ทำงานกลางคืนกันแบบเต็มตัวนะครับอยู่พักใหญ่ๆ
อืม
แล้วทีนี้ก็ได้สมาชิกเพิ่มมาเป็นคอฟฟี่นะครับแล้วมือเบสคนเดิมก็ออกออกไป
อืม
ได้ไปทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นการ
อืม
ครับผม
อย่างแนวเพลงของอีเกียนี่แหละครับผมเป็นแนวแนวไหนครับ
พูดง่ายๆว่าเป็นโมเดิร์นร็อก
อ่า
อีสานครับผม
สไตล์ใหม่ล่าสุด
สไตล์ถามว่าใหม่ไหมผมว่าถ้าสำหรับผมนี่คือใหม่ครับผมน่า
อืม อืมถามถึงความรู้สึกแต่ละคนหน่อยครับผมจากก่อนหน้านี้คือเป็นนักร้องอ่าเล่นกลางคืนเนาะแล้วก็วันนี้เรามาเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวแล้ว
ครับ ครับ
การเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับผม
อืมคอฟฟี่พูดไหมครับความรู้สึก
อ่ะคอฟฟี่ ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ความรู้สึก เปลี่ยนแปลงยังไงคือเราได้ทำงานอะไรที่มันมันดูมีลักษณะในการทำงานหลายๆคนแล้วก็ได้สร้างผลงานเพลงมีแนวทางในความคิดกระบวนการอะไรหลายๆอย่างมันต่างกันครับ
อืม
การทำงานกลางคืนมันก็แค่มาเจอกันเล่นเพลงคนอื่นสักแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายแต่ทีนี้ในการทำงานแบบนี้มันมีกระบวนการมีการวางแผนมีการดีไซน์ออกแบบในเรื่องของดนตรีแล้วก็โครงสร้างต่างๆในการทำเพลงนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นในการทำงานแบบนี้ด้วย
อืม
ครับ
ความรู้สึกบอกไหม
เปลี่ยนแปลงไงบ้าง
เปลี่ยนแปลง
ก็ได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์ระดับประเทศครับผม ก็พี่ยีนศิลาแรงครับผม
อ่า
ได้มาช่วยดูเรื่องดนตรีครับทำให้แบบพวกเราแบบว่า มีความมั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในการแบบสไตล์แนวเพลงพวกนี้ที่เราแบบ ได้ยินตั้งแต่เด็ก เราก็เลยทำทำเฮ้ยแล้วมันโอเคนะเราทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขกันทุกคนครับผม
ครับผมเกงก็นะครับก็รู้สึก ตื่นเต้นและก็ดีใจนะครับที่ได้อ่าได้ทำงานใหม่ๆนะครับที่ยังไม่ได้เคยทำนะครับผม ก็ เรียกว่าจะได้พัฒนาตัวเองด้วยครับด้านด้านทั้งดนตรีทั้งการเรียบเรียงเพลงอะไรพวกนี้นะครับผม ครับ
ครับอ่าของผมก็จะได้รู้สึกว่ามันเป็น งานที่ยากแล้วก็ท้าทายครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนจากการที่ ทำเพลงแบบป๊อปร็อกแล้วก็เปลี่ยนแนวมาเป็นอีสานก็คือต้องมาศึกษาใหม่หมดเลยครับเริ่มเริ่มใหม่หมดเลย
อืม
ก็คือเพื่อนๆในวงก็พยายามหา input ช่วยกันครับว่าเอ้ยประมาณนี้ประมาณนี้เล่าเล่าเรื่องอย่างนี้ไหมดีไหมแล้วก็เหมือนที่จปบอกก็คือได้อาจารย์ยินศิลาแรงนะครับเป็น อ่า Executive Producer นะครับ ช่วยตัดขอบทุกสิ่งอย่างให้มันลงตัวจนเป็นอีเกีย แล้วก็เป็นซิงเกิลบ่ให้น้องอักเสบครับ
อืม
ครับผม
ปิดท้ายที่เรา
ส่วนผมนะครับผม
ครับ
รู้สึกสนุกในการทำงานนะครับผมในในการเปลี่ยนแปลงของผมง่ายๆเลยอันดับแรกที่ที่มองเห็นก็คือ วิธีการร้องนะครับผมเมื่อก่อนผมก็จะร้องแต่เพลงร็อกเพลงป๊อป
อืม อืม
เพลงทั่วไปแต่ว่า ผมเคยฟังเฉพาะเพลงอีสานแต่ว่าพอได้มาร้องเพลงที่มันเป็นภาษาอีสาน
อืม
มันรู้สึก เป็นตัวของเราเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราห้าคนเป็นเด็กอีสานทั้งหมดเลย
อีสานหมดเลย
ใช่ครับผมเราได้มาใช้ใช้ภาษาที่เราพูดกันอยู่ทุกวันเนี่ยในการร้องเพลงมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นสนุกครับ
อืมเลย อ่า ทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นไหมครับด้วยกับเป็นภาษาท้องถิ่นของพวกเราด้วย
ผมว่าง่ายครับ <laughs> ส่วนตัวผมมันสื่อสารได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าบางครั้งแล้วเวลาเรามาสื่อสารเป็นภาษาภาษากลางอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยต้อง translate นิดนึงเว้ยเพราะว่าบางทีเราพูดภาษาภาษาอีสานคำนี้ภาษาไทยต้องพูดว่าอะไรนะอ่าในกระบวนการความคิดนะพี่
ต้องใช้เวลาในการคิดนิดนึงใช่ไหม
ใช่ต้องใช้เวลาในการความคิดเหมือนเวลาเราจะพูดเนี่ยสัมภาษณ์อย่างเงี้ยก็ต้องคิดก็ต้องพูดแต่ถ้าเป็นภาภาษาอีสานนี่ปลอพี่
เออ
<laughs> ครับอืม
เอามาพูดถึงซิงเกิลนี้ซิงเกิลแรกของวงอีเกียชื่อเพลงว่า
ครับ ชื่อเพลงว่าบ่ให้น้องอักเสบครับ
บ่ให้น้องอักเสบ
ใช่ครับผม
ความหมายตรงตัวเลยไหมครับเพลงนี้
ความหมายตรงตัวเลยครับว่าไม่ให้เธอ อักเสบเจ็บช้ำน้ำใจอ่า
ใจ
อ่าก่อนที่จะอักเสบได้ก็ต้องเป็นแผลก่อนอ่าอะไรทำนองนี้ก็
อ่า พูดถึงเนื้อหาของเพลงหน่อยครับ
เนื้อหาของเพลงนี้ก็จะพูดถึงอ่าความหนุ่มโสดสักคนหนึ่งอ่าคนโสดสักคนหนึ่งนะครับที่ พร้อมที่จะมีแฟนแล้วพร้อมที่จะมีความรักแล้วก็
อืม
อยากจะหาใครสักคนนะครับช่วยแสดงตัวหน่อยได้ไหมอ่าช่วยเปิดตัวหน่อยว่าโสดอยู่แล้วก็ถ้าเราได้พร้อมที่จะเป็นแฟนกันนะครับก็สัญญาว่าจะไม่ทำให้ เจ็บใจสัญญาว่าจะไม่ทำให้เสียใจไม่ให้เป็นแผลไม่ให้หัวใจอักเสบแน่นอนครับจะดูแลเป็นอย่างดีประมาณนี้ครับสนุกสนุกครับ
อืมอย่างเพลงนี้ได้ใครนะครับมาแต่งให้
อ่าเพลงนี้ผมเป็นคนเขียนเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเองครับผมแล้วก็ได้วุฒิอ่า
อ่า
วุฒิเป็นคนเรียบเรียงแล้วกับ
แสดงว่าในนี้มีมีส่วนร่วมทั้งหมดกับซิงเกิลแรก
ทุกคนก็ทุกคนเลยครับช่วยกันทำทุกคนเลยครับแล้วก็ได้พี่ยีนมาช่วยมาช่วยดูให้อีกทีหนึ่งครับ
ทุกคนครับ อ่า อ่า อืมเป็นยังไงบ้างครับกับการทำการบ้านหนักเลยไหมครับกับแนวเพลงที่มันต้องเปลี่ยนไปด้วย
อืม อ่า
การเขียนเนื้อหาเพลง
ให้วุฒิเป็นคนพูดเนาะวุฒิเป็นคนเรียบเรียงอ่ะ
อ่า
ก็ การบ้านของเราก็คือหลักๆก็คือได้มาจากพี่เป้ครับเพราะว่า พี่เป้อนุร็อกก็เป็นคนบอกว่าไอ้ต้องทำเพลงอีสานลองทำเพลงอีสานดูไหมเพื่อจะเพราะว่าพี่ก็อยากเปิดค่ายเพลงเพราะว่าพี่เป้เขาก็ทำงานด้านอีเวนต์เกี่ยวกับอ่าอีเวนต์ต่างๆ campus คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้มายาวนานกว่าสามสิบปีแล้วอะครับก็เลยมาเจอพวกเราพวกเราบังเอิญได้ไปร่วมงานกับพี่เป้อนุร็อกก็ก็เลย ก็เลยคิดว่าพี่เป้อาจจะเห็นแววอะไรสักอย่างในตัวพวกเราครับก็เลยให้โจทย์มาว่า อ่ะเพลงอีสาน
ทำเพลงอีสานดนตรีอีสาน
ทำเพลงอีสาน
อืม
ครับ
นะ
ก็เริ่มมาจากพี่เอสพี่เอสก็มากระจายว่าเอ้ยวุฒิทำหน่อย
อ่า
ผมก็เป็นคนแบบคอฟฟี่ทำให้ทำหน่อยแล้วก็ค่อยๆทีละคนทีละคนครับมันก็เลยมันก็เลยค่อยค่อนข้างยากแล้วก็ทำงานกันเข้าห้องอัดจริงก็คือช่วงโควิดก็จะยากครับก็คือเพราะว่า อ่ะก็อย่างกอฟฟี่อย่างเงี้ยก็ต้องกลับบ้านที่ยโสครับแล้วก็จปก็ต้องกลับบ้านที่อุบลก็คือ จะส่งลายกลอง ลายกีตาร์อะไรเงี้ยก็คือต้องส่งผ่านออนไลน์
อืม
กว่าจะ
ก็จะเสร็จที่ละอย่าง
จับมาแปะกันให้มันทีละอย่างกว่าจะเสร็จก็คือใช้เวลาอยู่ครับ
ใช้เวลาพอสมควร
อืม
แต่ว่าก็ได้พี่ยีนครับแล้วก็ทีมงานของศิลาแรงสตูดิโอครับก็ช่วยให้ งานออกมาได้อ่ามีมาตรฐานครับ
ดีเลย
อ่าดีเลยครับชอบเลยครับ
อย่างซิงเกิลนี้ใช้เวลานานแค่ไหนครับกว่าจะแบบว่าออกมาประสบความสำเร็จได้
อ่าผมใช้เวลาแต่งประมาณอาทิตย์หนึ่งครับในเพลงนี้นะครับแล้วก็ใช้เวลาในห้องอัดเวลาเรียบเรียงกันก็อยู่ประมาณสามถึงสี่เดือนประมาณนี้ครับผม
อืม อืม อืมด้วยช่วงนี้ก็คือกระแสของเพลงอีสานค่อนข้างมาแรงพอสมควร
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าเราคิดว่าเพลงบ่ให้น้องอักเสบของเรามีอะไรที่ต่างกับ เพลงอีสานทั่วไป
อืมเพลง
เป็นจุดเด่นของเรา
จุดเด่นของเพลงนี้น่าจะอยู่ที่ อ่า
สไตล์
ผมว่าผมว่าสไตล์เพลงก็ ก็มีความร็อกอ่ามีความผสมผสานระหว่างร็อกแล้วก็ลูกทุ่งและมีหมอลำด้วยก็
ภาษา
อืมอืม
ก็ก็ดูแปลกนะครับก็ดูแปลกแล้วก็พร้อมทั้งมีทั้งเสียงซิน
อืม
synthesizer อะไรพวกนี้เข้ามาเข้ามาอยู่ในเพลงด้วยนะฮะก็ถือว่าแปลกแปลกใหม่เลยครับแล้วก็ส่วนส่วนภาษานี่ก็เพลงอีสานทั่วไปที่ที่เขาใช้สื่อสารกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ามีความทะเล้นมีความมีลูกเล่นในในในคำร้องผมมีมุกตลกมีแห่อะไรอย่างนี้ด้วยในเพลงอะไรแบบนี้
มีแรปอีสานไหมฮะมีแรปอีสานไหมมีแรปในเพลงมีด้วยเหรอ
มีครับมีครับมี มี
อ่า อ่าถามถึง feedback หน่อยหลังจากปล่อยออกไปเป็นยังไงบ้างครับ feedback จากแฟน
อ่าหลังจากปล่อยไปแล้วเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุกคนที่ได้ฟังเพลงนี้นะครับจะรู้สึก เพื่อนๆที่เพื่อนๆที่ได้ฟังเพลงนี้ละ
ๆอืม
ก็เคยส่วนมากก็จะเคยฟังเพลงเก่าๆของพวกเรามาก่อนแล้วแล้วพอได้มาฟังเพลงนี้ก็จะรู้สึกว่ามันแปลกไปมัน มันแปลกในทางที่ดีนะครับแบบว่ามันสนุกจังเพราะว่าเมื่อก่อนเราจะ ทำแต่เพลงช้าๆ
อืม
ร้องเพลงเศร้าทั้งนั้นเลยแล้วพอ มีคนได้มามาสัมผัสตัวตนของเราว่าเราเราจริงๆแล้วเป็นคนสนุกสนานนะอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่คนชื่นชอบนะครับเท่าที่เท่าที่เท่าที่เพื่อนๆตอบมาครับ
อืม อ่านคอมเมนต์จากแฟนๆทุกคอมเมนต์ไหม
ใช่ใช่อ่านครับแล้วก็ตอบทุกคนด้วยครับ <laughs> ครับ
เออ เออเราคาดหวังกับซิงเกิลนี้ยังไงบ้างครับซิงเกิลเปิดตัวของวงอีเกียเรา
ซิงเกิลเปิดตัวเพลงนี้จริงๆพวกเราตั้งใจทำกันมากเลยนะครับตั้งแต่เขียนเนื้อร้องแล้วก็ทุกอย่างผมคิดว่า
อืม
มันเป็นอะไรที่พวกเราชอบอยู่แล้วในประสบการณ์การเล่นกลางคืนที่ผ่านมาของพวกเราเก็บสะสม เก็บสะสมแบบว่าวิธีคิดอ่าลูกเล่นอะไรแบบนี้เราก็นำมาผสมในเพลงนี้ออกให้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
อืม
ผมก็คาดว่า เราได้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผมแค่นี้แค่นี้ผมก็ก็รู้สึกว่าได้ทำออกไปให้ฟังแล้วผมก็รู้สึกดีแล้วครับผมรู้สึกประสบความสำเร็จในในในส่วนของผมนะฮะ
อืม อืม
ส่วนใครจะชอบไม่ชอบนั่นก็คงเป็น รางวัลอีกอย่างหนึ่งแล้วกันครับ
ได้นำเพลงนี้ไปร้องให้กับแฟนๆฟังตาม ตามที่เราทำงานหรือยังครับ
ยังยัง
ยังครับยังครับช่วงนี้ก็ <laughs> ช่วงนี้จริงๆแล้วก็สถานบันเทิงหรือว่าสถานที่ที่ที่ในการโชว์อะไรนี้ก็ก็ยังก่อนครับผมก็จะมีแค่ในใน
อ่า อ่า
YouTube ให้ได้ฟังกันตอนนี้เฉยๆครับผมแล้วก็เนี่ยแหละฮะตามช่องช่องทางต่างๆนะครับของพวกเรา
แต่ถ้าคือหลังจากนี้มีโอกาสก็แน่นอนก็จะแฟนๆได้ฟัง
แน่นอนครับ
กันแน่นอนเนาะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่ปล่อยให้ค้างคาวออกจากถ้ำเมื่อไหร่ล่ะฮะบอกเลยฮะ
เออ เออ รอปล่อยข้างๆออกจากถ้ำก่อน
<laughs> รอก่อนรอก่อนนะฮะ
เอาวันนี้อีเกียมาทั้งทีครับผมก็ไม่พลาดที่จะนำซิงเกิล
อืมครับ
ใหม่ซิงเกิลเปิดตัวของวงอีเกียมาฝากแฟนๆ
ใช่ใช่
NEWPLUS อีกด้วยนะครับกับเพลงนี้เลยเอาสักท่อนฮุกท่อน
ครับ
ท่อนนิดนิดหน่อยเดียวเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มดีกว่าเนาะ
ได้เลยครับได้เลยนะฮะลองฟังดู
เดี๋ยวฉบับเต็มให้แฟนๆไปติดตามใน YouTube ยอดจะได้แบบพุ่งๆโอเคนะพร้อมยังครับ
ใน YouTube ครับผม สามารถสามารถรับฟังได้นะฮะที่ YouTube นะครับผมแล้วก็มีเพจอนุรักษ์มิวสิกนะครับผมนะแล้วก็ติดตามดูเร็วๆนี้เรามี
เออ เออ
อ่า
มินิ
มินิซีรีส์ด้วยเป็นของเราอนุรักษ์ครับ
เออ
one two three.
ครับ
สิมีบอผู้สาวโสดโสดยังบ่มีผู้บ่าว แสดงโตแน่ ยกมือขึ้นแน่คนโสด อายสิพาไป ติงลิงติงลิงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติงถึงแม่นาอายสิคือลิงกะยังโสดและกะยังสิงโสดและสิงและโสดและสิงโสดและสิงและโสดและสิงแต่ก็มีความฮักจริงๆ
ให้เจ้าเสียใจ
สิบ่ให้น้องอักเสบ บ่ให้น้องอักเสบ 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 สิบ่ให้น้องอักเสบ
บ่ให้น้องอักเสบจากอีเกีย
ครับ
โอ้เป็นจังหวะใหม่แล้วก็เป็นความแปลกใหม่ของอีโคงอีเกียของเรา
อีเกียเลยครับพี่
นี่ขนาดเปิดตัวยังสนุกสนานขนาดนี้ไม่ต้องสืบเลยว่าซิงเกิลต่อไปจะขนาดไหน
อ่าคือเราจะพยายามทำเพลงสนุกสนุกออกมาให้ฟังกันได้ให้เยอะที่สุดเลยนะครับเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วมันเหมือนการเก็บกดของพวกเราเลยครับเมื่อก่อนเราทำทำแต่เพลงแบบเศร้าอกหัก
ครับ
มาคุเหลือเกินจนแบบอ๋อชีวิตนี้มันทำไมไม่สนุกเลย <laughs> พอได้มาทำเพลงสนุกเราก็อยากจะเต็มที่เลยครับผม
อืม ก็ขอให้ยอดแบบว่าปังๆนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
เร็วๆนี้จะมีการถ่าย
มากๆครับ
เอ็ม วี เกิดขึ้นด้วยใช่ไหม
วันที่ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบนี้เราจะถ่าย
อ่า
เอ็ม วี กันนะครับ
แล้วปล่อยเอ็ม วี เมื่อไหร่ครับให้แฟนๆได้เห็น
วันที่ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าเราจะ
อ่า
on air นะครับผม
ก็คงได้เห็นเนาะ
ได้เห็นครับผม
ก็มาลุ้นกันดีกว่าว่านางเอก เอ็ม วี จะเป็นใครเดี๋ยวต้องรอลุ้นกัน
ลุ้นลุ้นลุ้นนะอ่ะรอลุ้นรอลุ้นแล้วกันตอนนี้ผมไม่บอก
อ่า
หลายคนหลายคนรู้ละหลายคนรู้ละ
แล้วกันเนาะ บางคนก็รู้แล้ว พี่รู้แล้วยังพี่รู้รู้
รู้ละ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเนาะ
อ่ะสุดท้ายให้วงอีเกียฝากนะครับสำหรับซิงเกิลนี้ให้แฟนๆได้ติดตามได้ในช่องทางไหนได้บ้าง
ลองติดตามดูครับ ครับ ได้ครับผมอ่ะพี่การฝากเลยครับพี่การ
อ่าโอเคนะครับก็ฝากซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับบ่ให้น้องอักเสบนะครับ ทางช่องทาง Facebook นะครับที่เพจอนุรักษ์มิวสิกนะครับผมแล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ อ่าอีเกีย Official นะครับแล้วก็นอกจากตัวเพลงแล้วเนี่ยพวกเราจะมีอ่าอนุรักษ์มินิซีรีส์นะครับ
ครับ
ก็เป็นซีรีส์ที่พวกเรานะครับตั้งใจแสดงกันมากๆเลยนะครับผม
เล่นเองด้วย
เล่นเองนะครับไม่มีตัวแสดงแทน <laughs> ครับรับรองว่า
หลายบทบาทหลายบทบาทสนุกสนานนะครับ
ครับผมรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับ
มินิซีรีส์เกี่ยวกับเพลงนี้ใช่ไหมครับหรือ
อ่าไม่เกี่ยวกับเพลงครับมันอาจจะเป็นเรื่องราว
อ่า เป็น
เกี่ยวกับ
ที่
อ่า
บอกเล่านะครับเรื่องราว
อีเกี่ยวกับวงอีเกียไหม
เกี่ยวมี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 เกี่ยวกับวงมีนิดหน่อยครับพี่แล้วก็เกี่ยว
มีนิดหน่อยมีมีด้วยมีด้วยมีด้วย
เป็นการแนะนำตัวด้วยนะครับอ่าว่าพวกเรา
อ่า
ชมได้ในเพจได้เลย
อ่าใช่ครับผม
ใช่ครับ
อืมสำหรับกิจกรรมต่างๆแล้วเขาจะมีอะไรให้กับแฟนๆไหมครับช่วงนี้
ใช่ครับ
ช่วงนี้ก็
อ่า
ก็จะมีมีนี่แหละครับเดินสายโปรโมทให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับผมแล้วก็วันที่ยี่สิบเราก็ถ่าย
เดินสายโปรโมท อืม
เอ็ม วี แล้วก็รอให้เพื่อนๆติดตาม เอ็ม วี ในวันที่ยี่สิบเก้าครับผม
อืม ส่วนใครอยากจะจ้างงานต่างๆแล้วครับผมช่วงนี้ติดติดต่อได้ในช่องทางไหนได้บ้างครับ
ช่วงนี้ ติดต่อได้เลยนะครับผมที่
จองคิวไว้ก่อน
อนุรักษ์ <laughs> ใช่จองอยู่ไว้ก่อน
มีความจริงมี
อ่ะ
เออ
ติดต่อเข้ามาแล้วนะครับ
อ่า
ครับ
แต่ยังแต่ยังแสดงไม่ได้ ออกไปไม่ได้
คือเราเนี่ยมันก็เหมือน เหมือน
โดนขังโดนขัง
เหมือนภูเขาภูเขาไฟที่มันพร้อมที่จะปะทุแล้วที่ตอนนี้คืออยาก <laughs> ไม่หรอกจริงๆอยากอยากอยากออกไปทำให้เพื่อนๆสนุกสนานกันนะแต่ยังไม่มีโอกาสนะครับช่วงนี้ก็เข้าใจครับผมยังยังวิกฤตอยู่นะครับแต่ถึง
ก็ไปตามมาตรการของรัฐเนาะครับผม
ใช่แต่ถึงเวลาเมื่อไหร่ผมก็คิดว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะพาเพื่อนๆสนุกให้ถึงที่สุดครับผม
อ่าก็ฝากไว้ด้วยนะครับอีเกียนะครับวงน้องใหม่นะครับขอบคุณมากคร
ครับ ขอบคุณมากครัับขอบคุณครับ
บ
สิบ่ให้น้องอักเสบ บ่ให้น้องอักเสบ